วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษราคำวิบูลย์อัดชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่เลขที่ สามสิบ ค่ะ วันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคค่ะ เอ็กซะสิบกำลังสิบแปด เพตะสิบกำลังสิบห้า เทระสิบกำลังสิบสอง จิกะสิบกำลังเก้า เมกะสิบกำลังหก กิโลสิบกำลังสาม ฮอกโตสิบกำลังสอง เดคาสิบกำลังหนึ่ง เดซิสิบกำลังลบหนึ่ง เชนติสิบกำลังลบสอง มิลลิสิบกำลังลบสาม ไมโครสิบกำลังลบหก นาโนสิบกำลังลบเก้า พิโกสิบกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบกำลังลบสิบห้า อัตโตสิบกำลังลบสิบแปด ปริมาณฐานมีทั้งหมด เจ็ด ปริมาณ มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร เวลามีหน่วยเป็นวินาที กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ปริมาณสารมีหน่วยเป็นโมล อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ หนึ่ง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน สอง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในทรงกลมสเตอเรเดียน ขอบคุณค่ะ